แพ็กเกจรายเดือน สามร้อยเก้าสิบ ของ BigBot เอ ไอ มันทำเงินได้ด้วยเหรอ ไปดูกันวันนี้เรามาดูนะครับว่าแพ็กเกจ สามร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันมีอะไรที่คุ้มค่ากับเราบ้าง มันทำเงินในระบบ Affiliate ได้นะครับ คือถ้าฟรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำ Affiliate แต่สามารถใช้ในรูปแบบอื่นๆได้ ที่ สามร้อยเก้าสิบ นี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ใช้คือแชทบอทแชทบอทเนี่ยคุณจะแชทเมื่อไหร่ก็ได้แชทเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คุณจะป้อนคำถาม คุณจะให้เขาช่วยอะไรได้หมด และที่ เอ ไอ Art ก็คือการสร้างรูปที่หลายคนชอบเนี่ยนะครับ คุณสามารถให้ เอ ไอ เนี่ย generate รูปสวยๆ ได้นะครับ ซึ่งการ generate รูปนี้นะครับสำหรับโปรรายเดือน สามร้อยเก้าสิบ เนี่ยคุณจะได้ สาม รูปแบบเลย ก็มีทั้งจัตุรัสนะครับ มีแนวตั้ง มีแนวนอน สาม รูปแบบ แล้วก็มี เก้า ขนาดรูปภาพ และที่สำคัญคือ คุณจะมีภาพให้เลือก สิบเจ็ด รูปแบบนะครับ ซึ่งสวยมากๆ แล้วแต่คุณจะเลือกว่าคุณอยากได้ภาพแบบไหน และภาพเหล่านี้บอกได้เลยว่า คุณเอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ของคุณได้ คุณจะไปทำอะไรก็ตาม และรูปภาพแต่ละรูป gen ออกมาแค่รูปละ ห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองนะครับ คุณสามารถเซตรูปสร้างรูปได้แบบไม่ limit เลยจริง ๆ และที่สำคัญนะครับ เรามีที่เก็บรูปให้คุณเนี่ย ถ้ารายปีเราเก็บที่ สามพัน รูปนะครับ แต่รายเดือนเนี่ยคุณเก็บได้ พัน รูปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันจะมีอัลบั้มรูปตรงนี้นะครับทุกคน เวลาคุณ generate รูปภาพสวยๆโอ้ต้องเก็บ เพราะว่ามันสำคัญมากๆว่าเป็นผลงานของคุณ คุณจะเก็บได้ พัน รูป แล้วคุณจะดึงออกมาเซฟตอนไหน เอาจะไปใช้ยังไง ไปขายต่างประเทศจะไปทำอะไร คุณทำได้หมดเลยรูปละ ห้าสิบ สตางค์แค่นั้นเองนะ และเวลาแนะนำเพื่อนทำยังไงฮะ เรามีรหัสแนะนำเราสามารถตั้งได้เลยว่าเรารหัสแนะนำอะไรก็ไปบอกเพื่อนให้ add bot เป็นเพื่อน แล้วก็ใส่รหัสแนะนำของเราแค่นี้เอง พอเพื่อนซื้อโปรรายเดือนปุ๊บ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขาย เอ ไอ Big Bot รายเดือนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ บาท หกสิบ Big Point ก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกับคุณขายสินค้าอื่นนะครับ แต่ที่นี่คุณไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งอะไรทั้งสิ้น แล้วถ้าเกิดเพื่อนของคุณก็ไปขายต่อได้รายเดือนอีกละเราเราจะได้ user ละ สิบ บาท คุณคิดดูนะ ถ้าเกิดว่ามันขยายชุมชนของคุณออกไปสักหมื่น user ที่ใช้ระบบ Big Bot ในการทำงานเนี่ยหมื่น user คูณ สิบ ก็เดือนละ หนึ่งแสน บาทแล้วนะฮะ อันนี้คุณต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมครับ เอาละทีนี้นะฮะตัว Big Shop นี่ก็คือสิทธิ์ที่จะใช้ใช้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ คือไปกินช็อปใช้พันธมิตรร้าน Big Shop ทั่วประเทศ คุณได้คืน สองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดชุมชนของคุณนะครับที่เขามาซื้อบอทจากคุณแล้วข้างล่างไปทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณจะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือรายเดือนเนี่ยเรียนคอร์สที่ BigBot University ด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ full function นะ เพราะว่าคอร์สทั้งหมดที่เขาเตรียมมาให้รายปี แต่ถ้ารายเดือนเนี่ยเราอาจจะได้ใช้ เช่น การเรียนการสร้าง เอ ไอ การเป็นการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ การสร้างภาพสวยๆนะครับ ก็สามารถเรียนได้ที่ BigBot University นั่นเอง ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปที่ สามร้อยเก้าสิบ สั่งซื้อง่ายๆครับ เป็น digital product คุณไม่ต้องวิตกเรื่องการส่งแรงสิ้น พอซื้อปุ๊บสำเร็จปั๊บ คุณก็จะได้เป็นมือโปรทันทีเลย นี่คือความคุ้มค่าของ BigBot สามร้อยเก้าสิบ ครับ